สวัสดีค่ะน้องนารานะคะ วันนี้เราก็จะขับรถไปที่หมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่า Lauterbrunnen กันค่ะ และนี่คือทิวทัศน์ระหว่างทางสวยมากๆ นาราชอบมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวที่หมู่บ้าน Lauterbrunnen ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวที่หมู่บ้าน Lauterbrunnen นะคะแล้วก็เราหาที่จอดรถ มันจะเป็นที่จอดรถแบบเสียตังค์นี่รถเราจอดพาไปตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็จะมาจ่ายเงินค่าจอดรถกันนะคะ มันจอด หนึ่งถึงสี่ hour นะคะ เป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ ฟรังก์นะคะ เราก็จะหยอดเลย ได้ receipt มาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ นาราพาไปชิล จะพาทุกๆคนไปชิลที่หมู่บ้าน Lauterbrunnen ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใจกลางหุบเขาสูงชัน และเป็นหมู่บ้านที่มีวิวหลักล้านเลยนะคะ เพราะว่ามีน้ำตกสัตบาทนะคะ ที่ไหลมาจากหน้าผาสูงชัน ทำให้ชาวบ้านที่นี่นอกจากจะได้ชมวิวน้ำตกแล้ว ยังได้ยินเสียงน้ำตกไหลทั้งวันด้วยค่ะ และการเดินทางมานะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย อย่างที่ปุ๊กเกริ่นไว้นะคะว่าเรามาสวิตเนี่ยเราเช่ารถมากันเอง แล้วก็ขับรถจากกรินเดลวัลด์มาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ถึง Lauterbrunnen ค่ะ
เอ็นดูมากเลยค่ะ ปกติจะได้ยินเสียงน้ำตกสู้เลยนะคะ แล้วตอนนี้น้ำตกกำลังไหลแล้วเอื่อย
แต่ก็ยังสวยอยู่ใช่ไหม
<laughs> ดูสิงโตสิงโตก็ปรับปรุงค่ะ มาน้ำตกน้ำตกก็ ก็น้อยนิด <laughs> น้ำตกเป็นไงนารา สู้ซ่าไหม ตรงนี้ไม่ใช่น้ำตกค่ะ ปกติจะสู้เลยนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาชมน้ำตกที่ไหลแรงๆอย่างที่ใจเราคิดเอาไว้นะคะ แต่ว่าน้ำตกที่ไหลเอื่อยๆอย่างที่เราเห็นเนี่ย ก็ยังสวยงามไม่แพ้กัน และความเงียบสงบของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าสายชิลอะค่ะ ห้ามพลาด นอกจากนี้นะคะ นาราพาไปชิล ก็ยังเก็บบรรยากาศในหมู่บ้านนี้มาฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยค่ะ ในทริปนี้นะคะ เนื่องจากเรามากันเป็นครอบครัว เราจึงเลือกที่จะเช่ารถขับเอง ข้อดีก็คือได้ชมวิวธรรมชาติเต็มสองข้างทาง ภูมิประเทศอันสวยงามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ และในการเช่ารถที่สวิตก็มีหลากหลายบริษัทให้เลือก สามารถจองผ่านแอป หรือจะไปเช่ารถที่สนามบิน เมื่อเราเดินทางมาถึงสวิตก็ได้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ปุ๊กได้เลือกจองกับบริษัท Sixt โดยเราเช่ารถตู้เป็นรถเบนซ์รุ่น V-Class มี เจ็ด ที่นั่ง เกียร์ออโต้ และมีพื้นที่สำหรับบรรจุของได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ เราเช่ารถประมาณ ห้า วัน มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ซึ่งถ้าเราเดินทางมากันหลายคน การเช่ารถก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับการเดินทางโดย Swiss Pass ได้เลยนะคะ เนื่องจากสวิตเป็นประเทศที่มีภูเขาเยอะ การเดินทางโดยรถยนต์ในบางครั้ง เขาก็ทำเป็นระบบราง ให้เรานำรถขึ้นไปบนรถไฟ ทำอุโมงค์เจาะผ่านภูเขา นำรถเราข้ามไปได้ง่าย ซึ่งถ้าเขาตัดถนนเนี่ย ก็คงคดเคี้ยวน่าดูเลยนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆค่ะ และปุ๊กก็จะพาทุกๆคนมาชมรถตู้ที่เราเช่ากันนะคะ อันนี้เป็นรถเบนซ์นะคะ รุ่น V-Class เป็นรถตู้ เจ็ด ที่นั่งค่ะ แล้วต่อไปนี้เรามาดูข้างในภายในรถตู้กันนะคะ เปิดประตูเข้ามา คนขับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ซึ่งเราก็ต้องมาปรับจูนกันนิดนึงนะคะ เวลาขับรถ เพราะว่ามันตรงข้ามกับเมืองไทย อย่าลืมเช่ารถที่มี Navigator นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในของรถนะคะ ด้านฝั่งที่นั่งตรงกลาง ด้านหลังนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยอะค่ะ อันนี้เป็นขนาดกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นิ้วนะคะ ปุกเอามาทั้งหมด ห้า ใบ ซึ่งก็ยัดเข้าไปด้านหลังได้หมดเลยนะคะ <laughs> เป็นระบบปิดแมนนวลนะคะ และที่นี่นะคะ ถนนแต่ละเส้นเนี่ยเขาก็จะมี เอ่อ ระบบไมล์เนี่ยบังคับว่าห้ามวิ่งเกินกี่กิโลกี่กิโล ถ้าเราเช่า Navigator มาด้วยเนี่ย เขาก็จะขึ้นบอกที่หน้าจอ Navigator เลย
นาราขอฝากคลิปต่อไปกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนาราพาไปชิวนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.